โอเค สวัสดีครับ วันนี้ ต่อเนื่องจากการแก้สมการเคมีนะครับ เราจะมาดูแอปพลิเคชันในการ ช่วยนะครับ ก็คือเรามาดูที่แอปนี้นะครับ Microsoft Maths Solver นะครับ ก็ลอง install ดูนะครับ อ่าเราเริ่มเริ่มเข้าไป มันมีอะไรบ้างนะครับ ในแอปพลิเคชันเนี่ยก็จะมี สาม แบบก็คือ หนึ่ง สแกนนะครับ ก็คืออาจจะเขียนสมการแล้วก็ แก้ปัญหานะครับ แล้วก็อันที่สองก็คือ อาจจะวาดรูปหรือว่าก็เขียนนะครับ วันนี้อาจารย์จะโชว์ให้ดูเกี่ยวกับ การแก้สมการนะครับ เรามาลองมาดูก่อนนะครับ ว่าเราจะทำเอา ข้อนี้ไหม สาม เอ็กซ์ บวก ห้า เท่ากับ หก เอ็กซ์ ลบ สิบสาม นะครับ ข้อนี้นะครับ ลองดูนะครับ มาดู ข้อต่อไปนะครับสมมติไม่เอาละนะครับ เอ่อ ลบอ่าลบไปหมดเลยนะครับ ต่อไปเป็น สาม เอ็กซ์ นะครับ บวก ห้า เท่ากับ หก เอ็กซ์ ลบ สิบสาม นะครับ ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ ให้ให้ให้ระบบมันทำงานนะครับ ว่า เท่ากับเท่าไหร่ นี่ได้สมการแล้วเห็นไหมครับ ได้สมการแล้ว อ่าลองแก้ดูนะครับ ตืดตืดตืด x เราเท่ากับหกนะ ก็ลองแทนค่าเข้าไปนะครับ อ่า หก สามสิบ แปด บวก ห้า เป็น ยี่สิบสาม นะครับ แล้วก็ หก หก สามสิบหก ลบ สิบสาม ก็เหลือ ยี่สิบสาม เหมือนกันก็เท่ากันนะครับ ก็เป็นสมการง่ายๆนะ ลองอีกข้อหนึ่งแล้วกันดีไหม นะครับ แอปนี้ ช่วยเราได้เยอะทีเดียวนะครับ แอปนี้ช่วยเราได้เยอะทีเดียว สมมติลองอีกข้อหนึ่งนะครับ ลองอีกข้อหนึ่งสมมุติเอาเป็น ยากกว่านี้หน่อยไหม เอาเป็นข้อนี้นะครับ x หารสองบวก เจ็ดเท่ากับ x หารสาม ลบ สิบสอง นะครับ อ่าโอเค ก็มันก็ได้แล้วนะครับ ลองซบดูนะครับ x เราจะได้เท่ากับเท่าไหร่ x เราได้เท่ากับหนึ่งร้อยสิบสี่นะครับ ก็ลอง ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับว่าเราจะได้คำตอบหรือเปล่านะครับ เอ่อเราอาจจะต้องดู สมการเชิงเส้นไหมที่เราเคยทำไปแล้วนะครับ สมการเชิงเส้นที่เราเคยทำไปแล้วนะครับ ลองดูโจทย์ข้อนี้ไหม นะครับ อ่า ลองดูนะครับ x บวก y เท่ากับ หก แล้วก็ สี่ x บวก สาม y เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด นะครับ อ่าลองดูนะครับ แล้วเราก็กดที่นี่นะครับ กด solve ตรงนี้ จริงๆมันคือดูวิธีการทำได้เลยนะ ว่าเราจะทำยังไงต่อนะครับ ลองดูนะ เราสามารถกดได้ดูได้เลยนะครับ step by step เห็นไหมครับ x เท่ากับสาม y เท่ากับสามนะครับ ก็ถ้ากดตรงนี้นะครับ ถ้ากดตรงนี้ก็จะเป็น step by step เราสามารถดูคำตอบได้นะครับ ว่าทำขั้นตอนไหนบ้างเลยครับ แอปนี้ช่วยช่วยช่วยเราได้เยอะทีเดียวนะครับ ก็ลองไปศึกษาค้นคว้าดูนะครับสำหรับวันนี้นะครับ อาจารย์ก็มีฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ